ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยชีวิตคือบ่มีความทุกข์ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็เข้าโรงเรียนพ่อแม่บอกให้จงขยันมันเพียรเรียนจบแล้วจังสิได้เป็น เจ้าคนนายคน แต่ชีวิตมันบ่ได้เป็นคือฝัน ต่างคนต่างก็อยากสิหังสิมี ดีปานใดที่รอดมาได้สู่มือนี้ขอแค่เป็นคนดี บ่เบียดเบียนผู้ใด